นี่คือ Volkswagen Golf GTI ในรุ่น Gen 6 หรือว่าเขาเรียกกัน MK6 นะฮะนี่ครับ GTI ในสมัยที่มันออกมาใหม่ๆ ปี 2010 เนี่ย ราคาเกือบจะ 3 ล้านนะครับเข้ามานั่งข้างหลังนั่งสบายมาก ต้องบอกว่าข้างหลังนี่กว้างและที่สำคัญมีแอร์หลังครับ รถ compact car ระดับนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วย ถามเซียนก่อนซิ่งใน EP นี้นะครับผมยังคงอยู่ที่ JC Auto Car ย่านถนนเกษตรนวมินทร์นะฮะเดินไปเดินมาเนี่ยไปเจออีกหนึ่งรุ่นนะครับ จอดสีแดงสดอยู่ตรงนี้ครับ เลยต้องขอจัดไปซะหน่อยครับ นี่ครับ Volkswagen Golf GTI โอ้โห คันนิดเดียวแต่ว่าเห็นบอกว่าคันนี้ ระดับ 200 แรงม้าเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับกับ Volkswagen Golf GTI คันนี้ครับ นี่คือ Volkswagen Golf GTI ในรุ่น Gen 6 หรือว่าเขาเรียกกัน MK6 นะฮะนี่ครับ GTI ในสมัยที่มันออกมาใหม่ๆ ปี 2010 เนี่ย ราคาเกือบจะ 3 ล้านนะครับ เห็นคันเล็กๆ นึกว่าเป็นรถ compact car ธรรมดาจริงๆแล้วขุมกำลังข้างในมันไม่ใช่แค่นั้น สภาพนะตรงนี้เนี่ยยังเนี้ยบทั้งคันนะครับ สีแดงแล้วก็มีตัดลายแดงกระจังหน้าเป็นรังผึ้งคือถ้าเป็นรถสีอื่นขอบลายแดงตัวนี้ก็ยังมีอยู่โฉมนี้นะครับ MK6 เนี่ยที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือลายล้อแม็กนะฮะ ลวดลายใน Golf GTI รุ่นนี้จะเป็นลายล้อแม็กที่เรียกว่าดีทรอยต์ซึ่งไม่เหมือนใคร คุณผู้ชมฮะเข้ามาอยู่ด้านในของ โฟล์คกอล์ฟ GTI นะฮะปี 2010 ตัว MK6 นะข้างในครับคุณผู้ชมฮะสังเกตอุปกรณ์คอนโซลนี่ต้องบอกว่ามันเนียบมากรายละเอียดตัดพวงมาลัยเย็บเป็นด้ายแดงนะฮะขอบคอนโซลมีไฟแดงคาดยาวฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยครับจะเป็นเส้นลายสีแดงคาดไปทั้งคันเลย แล้วก็มีจอค่อนข้างใหญ่ทีเดียว โหมดขับขี่เนี่ยเกียร์ออโต้แต่ว่าสามารถปรับเป็นแบบ comfortable หรือว่าแบบธรรมดา smooth หน่อย หรือว่าจะเร่งรอบหน่อยแบบสปอร์ตก็สามารถกดปุ่มได้ มาเดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ เข้ามานั่งข้างหลังนั่งสบายมาก ต้องบอกว่าข้างหลังนี่กว้างและที่สำคัญมีแอร์หลังครับ รถ compact car ระดับนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วย ยี่ห้ออื่นเนี่ยพอเปิดฝากระโปรงแล้วเวลาจะมาล้วงเนี่ยบางทีหาไม่เจอแต่ว่า Golf GTI ต้องบอกว่าง่ายสุดเลยฮะเข้ากลางอยู่ตรงนี้เลยนี่เบรกปุ๊บขึ้นเลย เครื่อง 2,000 นะฮะ 2.0 ลิตร 210 แรงม้า แม้ว่าในเวทีมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกอาจจะไม่ได้มีใช้แต่ว่ารายการมอเตอร์สปอร์ตในยุโรปหลายรายการใช้ตัวนี้เป็นตัวแข่งนะครับ ฝาหลังนะครับ มาซ่อนอยู่ในโลโก้ นี่ครับ แค่ง้างตรงนี้เปิด central lock ปุ๊บก็เปิดได้เลย ข้างในก็ถือว่าข้างหลังก็ถือว่าไม่ได้แคบนะฮะ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะฮะ1เส้น ชุดช่วยเหลือก็มีนะครับ ตามสไตล์ของรถยุโรปนะฮะ ที่เสียบชาร์จไฟ ที่ห้อยเสื้อถ้าอยากจะใช้เสื้อแบบใส่ถุงสูทมาห้อยยาวได้ แล้วก็ตัวนี้นะฮะสามารถใส่ของเพื่อที่จะดันช่องนี้ออกไปแล้วใส่ของที่อาจจะเป็นไม้หรืออะไรยาวๆได้ หรือจะพับเบาะทั้งหมดก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ก็พับได้แบบนี้ ส่วนราคาครับในเว็บ One2Car ของที่นี่เขาขึ้นไว้ 799,000 บาท แต่ว่าย้อนไปช่วงปี 2010 ออกป้ายแดงเนี่ยเกือบ 3 ล้านนะฮะ2ล้าน8จะเป็นอย่างไรสำหรับรุ่นนี้ครับ โฟล์คกอล์ฟ GTI ไปถามเซียนก่อนซิ่งกันก่อนกับน้าเบ๊ด-มนูสาสน์รวมถึงเรื่องราวในวงการมอเตอร์สปอร์ตด้วยครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของรถกอล์ฟก็คือ รถคันเล็ก สมรรถนะสูง ขับสนุก เพราะฉะนั้นในการขับของคนที่ใช้รถ Volkswagen Golf เนี่ย จะต้องเป็นคนที่ชอบ performance Compact Car ตัวเล็กนะครับ แต่ก็ยนต์ 2 ลิตร แรงม้า 210 แรงม้านี่ขับไม่สนุก ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับ นะครับ ก็คือเป็นรถที่มีสมรรถนะดีที่สุดในรถที่ราคาต่ำกว่า1.8 ล้านในปี 2009 1 ใน 10 อันดับแรก ที่เป็นรถนำเข้าดีในประเทศญี่ปุ่น ก็คือเป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก ที่ดีที่สุดในสหราชอาณาจักร เพราะฉะนั้นในปี 2009 เนี่ย Volkswagen Golf รุ่นนี้ Mark 6 ทำรางวัลทำผลงานเอาไว้ เยอะมาก ๆ ครับ ในขณะเดียวกันพอ Volkswagen Motorsport ในปี 2011 นั้น ก็ใช้กอล์ฟนะครับ เฉลิมฉลองกอล์ฟ GTI ครบรอบ 35 ปี ด้วยนะครับในการแข่งขันที่เนอร์เบิร์กริง กับราคา 700,000 กว่า แล้วก็ถ้าเทียบราคาเมื่อตอนซื้อ2ล้าน8ต้องไปทดลองขับ แล้วก็ดูในเรื่องราคา พอใจก็ซื้อไปครับ ลดลงได้ก็ลดลงนะครับ ซื้อได้ก็ซื้อนะครับ แต่ว่าแน่นอนฮะพื้นฐานต้องชอบ
ขอบคุณนะเบสมนุศาสตร์ด้วยนะครับ กับเรื่องราวของ โฟล์คกอล์ฟ GTI คันนี้นะครับ ก็วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อน ฝากกดติดตามกด Subscribe Tonkit360 ของ YouTube ด้วยนะฮะวันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ ลืมเปิดตันรูปให้ดูนะฮะ จะมี 3 step นะครับ ก็คือปิดปึ๊บเป็นกระจกเฉยๆ เปิดแค่แหงนแบบนี้ หรือว่าจะเปิดหมดเลยก็ได้บิดมาอีกฝั่งหนึ่ง ปิดแล้วนะ